หลังจากที่เรานำเข้าข้อมูลเวลามาแล้วนะครับ ในขั้นขั้นตอนที่แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปคือขั้นตอนการแสดงเวลาการทำงานนะครับ คลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ แสดงเวลาทำงานหรือจะไปดูตรงคำนวณเวลาทำงานก็ได้นะครับ ตรงนี้จะยังไม่มีเงินเดือนนะ ตรงนี้จะมีแค่เวลาทำงาน คลิกครับผม เมื่อมีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นเราเลือกช่วงวันที่ก่อนครับผม ในที่นี้ผมจะเลือกวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับ เลือกพนักงานที่เราต้องการดู ถ้าเกิดว่าต้องการดูทุกคนติ๊กตรงนี้ ถ้าเกิดต้องการดูเป็นบางคนนะครับ ติ๊กที่ชื่อนะครับ ในที่นี้ผมขอดูสองคนก่อน คุณดำแล้วก็คุณสมหญิงนะครับ แล้วก็คำนวณครับผม เมื่อคำนวณเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะครับ แถบหน้ารายงานตรงนี้จะมีอยู่สามแถบ คือแสดงข้อมูลเวลาทั้งหมด แสดงข้อมูลแบบรายวัน แสดงข้อมูลแบบผลรวม ผมจะดูแบบผลรวมก่อนนะครับ คลิกตรงแถบนี้นะครับ จะเห็นว่าชั่วโมงการทำงานทั้งหมดเนี่ยสองคนเท่ากันคือ สองร้อยสี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็ชั่วโมงที่เขามาทำงานกันจริงๆเนี่ย สองร้อยยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ สองร้อยแปด ชั่วโมง วันที่ต้องมาทำงาน สามสิบเอ็ด วัน อ่า มาทำงานจริง ยี่สิบแปด วัน และ ยี่สิบหก วันตามลำดับ คุณสมหญิงมาสาย เก้าสิบสาม นาที คุณสมชายไม่มีมาสายนะครับ แล้วก็คุณสมชายขาดงานสามวัน คุณดำขอโทษทีครับ คุณสม คุณดำขาดงานสามวัน คุณสมหญิงขาดงานสี่วันนะครับ แล้วก็คุณสมชายไม่มี โอ ที เพราะว่าคุณสมชายเราให้ทำงานเป็นกะออฟฟิศนะครับ เกาะกะออฟฟิศเนี่ยเราไม่ได้ใส่ โอ ที ไว้นะครับ ในวันหยุดคุณสมศรีมาทำงานหนึ่งวัน แล้วก็คุณสมศรีมีทำงาน โอ ที แบบสองเท่าเนี่ย สิบห้าจุดห้า ชั่วโมง สิบห้าจุดห้า ชั่วโมงตัวนี้ไม่ใช่ สิบห้า ชั่วโมงครึ่งนะครับ เป็น เอ้ย ไม่ใช่ สิบห้า ชั่วโมงห้าสิบ นาทีนะ เป็น สิบห้า ชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ โอ ที สามเท่าก็มาทำ เจ็ด ชั่วโมงครึ่งนะครับ สำหรับคุณสมศรีนะครับ เจ็ด ชั่วโมงครึ่งนี่ก็มาจากที่เขามาทำงานวันหยุดครับ เพราะเราให้สามแรงนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า อ่า ทั้งสองคนเนี่ยหยุดงานวันไหนนะครับ ดูจากตรงไหน ดูจากตรงนี้ครับ ดูจากตรงนี้นะครับผม อ่า ในแถบของแสดงข้อมูลเวลาแบบรายวัน ผมจะมาดูตรงในส่วนของ อ่า ขาดงานตรงนี้นะครับ ดูเห็นไหมครับ คุณดำขาดสามวันเห็นไหมครับ ขาดวันนี้เลย วันที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง นะครับ อ่า ขาดวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก เห็นไหมฮะ ขาดสิบสี่ สิบห้า สิบหก ผมก็มาดูว่า โอเค มีจริงหรือเปล่า แสดงข้อมูลทั้งหมดนะครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก คุณดำไม่ได้สแกน เห็นไหมครับ ขึ้นตัวแดงๆ ถ้าเราอยากรู้ว่าสีต่างๆเนี่ยหมายความว่ายังไง คุณกดตรงนี้เลยนะ กำหนดสีแสดงผลนะครับ จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาว่าแต่ละสีมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ อันนี้สีแดงคือขาดงาน เห็นไหมครับ อ่า วันหยุดเป็นสีนี้นะครับ มาสายเป็นสีนี้นะครับ นะครับ อันนี้คือวิธีดูนะครับ อ่า ทีนี้คุณดำขาดงานทำยังไง คุณดำอาจจะบอกว่า อ๋อ ผมลืมสแกน ผมลืมสแกน เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องให้ อ่า มีใบปรับปรุงเวลาเอามาให้ฝ่ายบุคคล แล้วก็ฝ่ายบุคคลเอาใบนั้นมา แล้วก็ทำการกรอกเวลาเข้าไป วิธีกรอกนะครับผม เวลาคนลืมสแกนนะครับ ให้คุณดับเบิลคลิกไปช่องที่เขาขาดงาน ดับเบิลคลิกตรงนี้
เอาเบอร์มือถือ
นะครับ ดับเบิลคลิกตรงนี้ เดี๋ยวจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้เรากรอกข้อมูล <coughs>
ค่ะ
มีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะครับ
ติดปัญหาตรงไหนคะ
โอเค แล้วก็กรอกแปดโมงเช้านะครับ แล้วก็เพิ่มเวลาเข้าไปนะครับ ขาออกด้วยใช่ไหม
ถอนเครื่องไปลงโปรแกรมใหม่
ขาออกด้วย โอเค ขาออกด้วย
ติดต่อกลับ
เราก็พิมพ์คำว่า สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงคำว่า out นะ เพราะขานี้เป็นขาออกนะครับ แล้วก็เพิ่มเวลา
โฆษณา เขาบอกคะเนี่ย
นะครับ แล้วก็ปิดตรงนี้ครับ
อยู่ไหน
หลังจากนั้นเนี่ยให้เราคำนวณใหม่หนึ่งครั้งครับผม
คุณอะไรคะ
ถึงจะขึ้นครับผมเวลา
สุวิชาเหรอคะ เออขอเบอร์มือถือค่ะ
เมื่อเสร็จแล้วนะครับ จะมีหน้าจอขึ้นว่าคำนวณเสร็จแล้ว เรากดโอเคนะครับ เรามาดูซิของคุณดำเป็นยังไงนะครับ ของคุณดำจะเหลือ ของคุณดำจะเหลือขาดงานสองวันเห็นไหมครับ นะครับ ให้ทำอย่างเงี้ยครับผมจนครบนะครับ ถ้าเกิดว่า เราสแกนตามปกตินะครับ เราจะไม่ต้องมาแก้ พอเรามาดูตรงนี้ปุ๊บ อ๋อ ขาดงานจริงแล้วก็ไม่ต้องแก้ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าไม่ขาดงานตรงนี้ก็จะครบ ไม่มีการขาดงานนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีดูมีแค่ตรงนี้นะครับ มี มีแค่ตรงนี้นะครับ อ่า หน้านี้เราพิมพ์ได้เลยนะครับ มีปุ่มพิมพ์ให้เห็นไหมฮะ แล้วกดพิมพ์หรือจะส่งออกข้อมูลเป็น Excel ก็ย่อมได้นะครับ เลือกหัวข้อครับว่าจะพิมพ์หัวข้อไหนนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างขึ้นมา ให้เราทำการเลือกเป็นการพิมพ์ธรรมดาธรรมดานะครับ เป็นการพิมพ์เหมือนที่เราพิมพ์ธรรมดานี่แหละ นะครับ หรือถ้าไม่สะดวกตรงนี้ อ่า ผมแนะนำเป็นการส่งออกข้อมูลนะครับ แล้วไปจัดการใน Excel ก็จะง่ายดีครับผม ส่งออกข้อมูลตรงนี้เอาไว้ดูก็ได้ เพราะบางทีเนี่ยพนักงานเขาสแกนเขาไม่เห็นเวลาใช่ไหมครับ เราก็อาจจะไปติดประกาศไว้เขาดูนะครับ ก็แค่เลือกรูปแบบไฟล์จะเอาอะไร Excel นะครับ เอาไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ เลือกแฟ้มไป นะครับ เอาไปเก็บไว้หน้าเดสก์ท็อปก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็ใช้แท็บเป็นตัวคั่นไหม เป็น Excel อยู่แล้วนะครับ แสดงหัวข้อไหมแสดงนะครับ กดส่งออกข้อมูล ปุ๊บ ถ้าจะบันทึกรูปแบบเก็บไว้ก็บันทึกได้นะครับ หลังจากโปรแกรมส่งออกมาแล้วเขาก็จะเปิดให้อัตโนมัติเป็น Excel นะครับ เราก็เอาเวลาตรงเนี้ย เหมือนหน้าต่างตะกี้เลยนะครับ เราไปบริหารจัดการได้เลยนะครับ เหมือน Excel ทุกประการนะครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับ เวลาเราทำเราต้องมาเช็คให้ครบ แล้วก็จัดการให้เรียบร้อยว่า เคลียร์ให้เรียบร้อยครับว่าใครไม่สแกน นะครับ ใครไม่สแกนมาจัดการเก็บให้เรียบร้อยเช็คดูว่า โอ ที ถูกไหมอะไรถูกไหม เพราะตรงนี้จะมีผลต่อการคำนวณเงินเดือนนะครับสำหรับหัวข้อนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ครับผม